สำหรับรางวัลนะคะ การออดิชั่นศิลปินใหม่ค่ายโตเกียวมิวสิค ครั้งแรก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ น้องปอค่ะกฤชพรค่ะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทนะคะจากแบรนด์โซ
แบรนด์โซใช่ไหมฮะ
ค่ะเชิญมอบเลยนะคะรับมอบจาก น้องทั้งสองท่านนะคะไปด้านขวามืออีกนิดนึงนะคะ มาลุ้นกันต่อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสิได้รางวัลชนะเลิศค่ะ ส่งมอบกันต่อนะคะ มอบเรื่อยๆเลยค่ะบอส ของรางวัลเยอะมากนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีของเราเยอะแยะมากมายนะคะน้องๆก็จะได้รับรางวัลจากผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วย เป็นกำลังใจให้กับน้องปอกฤชพรด้วยนะคะเก่งมากๆเลยนะคะ จับมือกันจับมือป้าปั่นนางงามปั่นนางงาม
จับมือครับหันหน้าเข้ากันเด้อบัดนี้เด้อ สวดมนต์เด้อสวดมนต์เอา เขาก็จะสวดเพื่อน
และลำดับต่อไปนี้นะคะที่ดิฉันจะประกาศนะคะจะเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับที่1สำหรับการเฟ้นหาดาวดวงใหม่นะคะประดับค่ายโตเกียวมิวสิก กับการออดิชั่นหานักร้องคนใหม่ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ น้องแสตมป์พิมมาดาค่ะ เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้เงินรางวัลนะคะ 10,000 บาทนะคะจากบอด้าสกินแคร์ส่วนๆค่ะพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยนะคะนี่คือผู้ชนะที่เป็นหา วันหนึ่งเดือนเต็มนะคะจาก 3,000 คนนะคะเหลือ เธอคนเดียวในค่ำคืนนี้ในวันนี้และจะเดินทางไปกับเราต่อกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจน้องน้ำนะคะและ นั่นหมายความว่านะคะน้องปลากะมนเนตรนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทจากแบรนด์โซค่ะ ช่อดอกไม้สวยๆและของที่ระลึกเยอะแยะมากมายนะคะ ยินดีด้วยกับทั้ง3ตำแหน่งนะคะ รักใครเชียร์ใครเป็นกำลังใจให้กับน้องต่อไปได้นะคะน้องๆทั้ง3ท่านไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นั่นเองนะคะ ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจน้องกันต่อนะคะ กับเส้นทาง ร้องเพลงการร้องเพลงวงการบันเทิงนั่นเองนะคะ
โอ้โห วันนี้ต้องแสดงความยินดีนะครับผม เดี๋ยวเอาไม้มาให้เพื่อนเบาความรู้สึกนะครับ ในค่ำคืนนี้ที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งคะแนนนำสูงสุด
ค่ะ
จากคะแนนที่คณะกรรมการเป็นคนตัดสินนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณบอสด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็พี่ๆทีมงานแล้วก็กำลังใจทุกๆกำลังใจให้หนูเลยในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ หนูเต็มที่มากๆ หนูพยายามมากๆแล้วค่ะ
ต่อจากนี้น้องๆก็จะได้ไปเดินสาย
ครับผมและเข้าเป็นศิลปินโตเกียวมิวสิคอย่างเต็มตัวครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
สุดยอดเลยครับคืนนี้ ไม่รู้จะสรรหาคำมาพูดนะครับ มีทั้งความสุข มีทั้งความสนุกเฮฮาและมีทั้งความเศร้าในบทละคร
ใช่แล้ว
ฟังแล้ววันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มนตรีขอบคุณทีมงานเครื่องเสียง ขอบคุณสถานที่ในวันนี้ รีสอร์ทอะไรนะ